วิจารณ์สนั่น หลวงปู่เดือนชัย ได้เลื่อนขั้นเป็นพระครู หลังเปลี่ยนชื่อย้ายนิกาย วิจารณ์สนั่นโลกโซเชียล พบมีการแชร์ภาพ หลวงปู่เดือนชัย พระดังคดีน้องชมพู่ ได้เลื่อนขั้นเป็นพระครู หลังเปลี่ยนชื่อย้ายนิกาย วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในโลกออนไลน์กำลังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ กรณีหลวงปู่เดือนชัย หรือพระเดือนชัย ธัมมวิจโย ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสังฆรักษ์ว่าเหมาะสมหรือไม่โดยเพจเฟซบุ๊กนักวิชาเกรียนอิสระ โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า พระเดือนชัย ธัมมวิจโย ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสังฆรักษ์ ฐานานุกรมเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ เปลี่ยนชื่อจากเดือนชัยเป็นหลักชัย วันที่ สิบแปดทับสิบเอ็ดทับหกสาม เปลี่ยนจากนิกายธรรมยุตมายัตติเข้ามหานิกาย หยัดเสร็จก็อวยยศเลย ได้พระครูพรรษาแรกเลย บารมีจริงๆ สาธุหลวงพี่บวชเมื่อวานก่อนเองสำหรับพระเดือนชัย หรือหลวงปู่เดือนชัย เป็นพระสงฆ์ที่เคยตกเป็นข่าวดังในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่จังหวัดมุกดาหาร เนื่องจากมีชาวบ้านมาขอโชคลาภแล้วใบ้หวยถูก และเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร ธรรมยุตมีหนังสือคำสั่ง คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารที่ หกทับสองห้าหกสาม เรื่องให้พระเดือนชัย ธัมมวิจโย ออกนอกพื้นที่จังหวัดมุกดาหารด้วย พระเดือนชัยมีความประพฤติไม่ควรแก่สมณเพศ หาความละอายไม่ได้ แสดงตนสื่อทางวิญญาณ และมีเจตนาจะโฆษณาตนเองออกในสื่อต่างๆ ผิดหลักพระธรรมวินัย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด